วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย My Car My Cash พร้อม มีรถก็มีบัตรกดเงินสด พร้อมใช้จากไทยพาณิชย์ การท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออก โทร 02-617-2111 SCB SME กล้าคิดก็กล้าให้ สอบถามโทร 02-722-2222
มีรถแล้วก็มีบัตรอยากได้เงินสดกดได้ทันทีเฮ้เรื่องด่วนเราพร้อมเต็มที่บัตรเราดีดีผ่อนได้ดังใจ เรื่องดอกไม่ต้องคิดหนักเราไม่ต้องควักถ้าไม่ได้ใช้ฉุกเฉินเราเบิกมาได้มีเงินวันไหน ก็มาโปะโปะโปะเฮ้
ครั้งแรกกับสินเชื่อรถยนต์จากไทยพาณิชย์เปลี่ยนรถเป็นบัตรกดเงินสดพร้อมใช้ไม่ต้องโอนเล่มรถยังมีขับกดได้ทุกตู้ ATM ผ่อนตามใจโปะได้ไม่ใช้ไม่เสียดอกที่ไทยพาณิชย์ทุกสาขาโทร 0277 ตัว
ด้วยปณิธานและความมุ่งมั่นในการให้บริการระดับสากล พัฒนาองค์กรสู่ความทันสมัยเป็นท่าเรืออิเล็กทรอนิกส์สมบูรณ์แบบ วันนี้การท่าเรือก้าวไกลเสริมสร้างเศรษฐกิจไทยให้แข็งแกร่ง เราพร้อมแล้วสำหรับการเป็นประตูสู่เศรษฐกิจอาเซียนและเศรษฐกิจโลก การท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล
นี่ธุรกิจของเธอดูไปได้ดีจังเลย ไม่สนใจส่งออกต่างประเทศบ้างหรอ
สนใจสิ แต่ฉันไม่มีทุนขนาดนั้นนะ
ปรึกษา Exim Bank สิ เขามีบริการทางการเงินครบวงจรเลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นทำตลาดในต่างประเทศ ขยายกำลังการผลิต ขยายตลาด จนถึงขยายการลงทุนในต่างประเทศเลย
โอ้โห Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออกจริงๆ
โทรเลย 026172111 Exim Bank สนับสนุน SMEs และ OTOP ไทยสู่เวทีโลก
ถ้าจะให้ธุรกิจ SME เดินหน้าต้องทำยังไง
ต้องคิดใหม่ทำใหม่ จากแม่ค้าปลาทูคนหนึ่งก็เริ่มที่จะคิดฝันว่าเอ้ยทำยังไงจะขยายมีหลาย ๆ สาขา แล้ว SCB ก็เข้ามาได้จังหวะพอดี เขานำเทคโนโลยีมาช่วยเราควบคุมเรื่องการเงินได้ดีขึ้น
คุณรมิดาพ่วงสิริ บริษัทบุญสิริโฟรเซนโปรดักต์จำกัด ผู้นำธุรกิจอาหารแช่แข็ง ลูกค้า SCB SME
ความสำเร็จที่คิดว่าไกล ตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
จะเดินหน้าต้องกล้าเปลี่ยน SCB SME กล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ เวลาผ่านไปหลายวันแล้วก็จริงนะครับ แต่ว่ายังมีคำถามมากมายเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ของสายการบินเอเชียนาเที่ยวบิน 214 นะครับที่ตกที่สนามบินซานฟรานซิสโก ทำให้มีผู้เสียชีวิต 2 คนและก็บาดเจ็บ 180 กว่าคนนะครับ คำถามสำคัญนะครับที่เป็นข่าวพาดหัวในเช้าวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกไต่ถามกันตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือว่าหลังจากเครื่องบินตกนะครับ ใช้เวลาถึง 90 วินาทีเต็มๆนะครับนาทีครึ่งเนี่ยกว่าที่กัปตันเครื่องบินเนี่ยจะมีคำสั่งให้มีการอพยพผู้โดยสารลงจากเครื่องบิน นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ปกติอย่างมากเลย
อืม
เพราะว่าธรรมดาแล้วถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เช่นเครื่องบินประสบอุบัติเหตุหรือร่อนฉุกเฉินนะครับ หรือว่าจะตกที่ไหนก็ตามเนี่ยทันทีที่มีโอกาสทันทีที่ปลอดภัยเนี่ยกัปตันก็จะมีคำสั่งให้ทั้งลูกเรือและผู้โดยสารเนี่ยอพยพออกจากเครื่องบินทันที
ทันที
แต่ว่านี่ใช้เวลาถึง 90 นาทีนะ
วินาที
วินาทีนะครับ
ครับ
กัปตัน บอกเลยนะครับนี่เป็นบทสนทนาที่ทางหอควบคุมการบินก็ได้ยินด้วย
อืม อืม
กัปตันสั่งว่ายังไม่ต้องอพยพผู้โดยสาร
อืม
เวลาผ่านไป 90 วินาที จนกระทั่ง แอร์โฮสเตสคนหนึ่งบอกว่าเห็นเปลวเพลิงใน
อืม
เครื่องบินละถึงจุดนั้นแหละกัปตันถึงบอกว่าให้มีการอพยพได้
ก็แสดงว่ากัปตันเนี่ยไม่นึกว่ามันเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรคงคิดว่าอาจจะเฉียดเฉียดเท่านั้นเองแล้วก็สามารถที่จะ
ครับ
เอาเครื่องบินเนี่ยลงได้อย่างปลอดภัย แต่ว่าไม่รู้ว่าไฟไหม้แล้ว
ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผิดปกตินะครับเพราะว่าถึงแม้จะมีไฟหรือไม่มีไฟก็ตามเนี่ย
อืม
วิธีปฏิบัติที่ผ่านมาก็คือว่าทันทีที่เครื่องบินจอดและปลอดภัยนะครับ
นะครับ
ในสภาพที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
อืม
จะต้องมีการอพยพผู้โดยสารทันทีเพราะว่าโอกาสที่เครื่องบินจะระเบิดจะมีเพลิงไหม้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกๆวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นคำถามใหญ่มากว่า
อืม อืม
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมกัปตันจึงไม่ยอมมีคำสั่งให้มีการอพยพผู้โดยสารนะครับออกจากเครื่องบิน
ก็อยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละบุคคลแล้วล่ะเพราะว่าในยามวิกฤตอย่างนั้นเนี่ยมันอยู่ที่สมองแล้วนะอยู่ที่ความคล่องตัวถึงแม้ว่าคุณจะบินมาเป็นพันชั่วโมงหมื่นชั่วโมงเนี่ยแต่ถ้าคุณไม่เคยเจอสภาพวิกฤตที่ต้องตัดสินใจเดี๋ยวนั้น ก็คือมนุษย์แหละครับ
ใช่ครับ
ก็คงลังเลอยู่หรือว่าคิดไม่ออกหรือว่าเบลอหรือตกใจ
ครับ
จึงไม่สามารถจะสั่งการอย่างที่ควรจะเป็นได้ขณะเดียวกันนี่มีคนชื่นชม เจ้าหน้าที่บนเครื่องบินพอสมควรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว่าทำหน้าที่ได้รวดเร็วทันการ และยังสามารถ ที่จะแนะนำชี้นำผู้โดยสารเนี่ยให้ ลงไปจากเครื่องบิน ปลอดภัยได้เกือบทั้งหมดเสียชีวิต2คนเท่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ ซึ่งก็มีการวิเคราะห์กันครับว่า ขนาดเราเห็นรูปเนี่ยเครื่องบินถูกไฟไหม้เกือบทั้งลำเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นรถยนต์ชนอย่างนี้เนี่ยไม่รอดแน่นอนแต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยรอดบาดเจ็บแน่นอนแต่ว่า แปลกใจที่ว่าผู้เสียชีวิตน้อยกว่าที่ปกติคนจะคาดการณ์กันเอาไว้ครับ
ครับก็มีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับเพราะว่า กัปตันที่ขับเครื่องบินและเป็นครั้งแรกที่ขับเครื่องบิน Boeing 777 ลงจอดที่สนามบินซานฟรานซิสโกนะครับถึงแม้ว่าประสบการณ์ในการบินก่อนหน้านี้มีมากมายก็จริงแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่บินเครื่องบิน Boeing 777 นะครับซึ่งเป็นเครื่องบินที่ลำใหญ่มากนะครับแล้วก็มีระบบที่อาจจะแตกต่างจากเครื่องบินที่กัปตันคนนี้เคยใช้มา
อืม
เขาให้การกับคณะ สอบสวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบอกว่า ระหว่างที่กำลังจะเอาเครื่องบินลงนะครับ
ครับ
ในความสูงประมาณ150เมตรเนี่ยก็บอกเขามีแสงไฟวับวุบหนึ่งขึ้นมา
มันแสงแค่เขาเข้ามาเข้าตาเขาทำให้เขามองไม่เห็น
ใช่ครับทำให้เขา นี่เป็นปรากฏการณ์ที่คณะสอบสวนก็ยังสงสัยเหมือนกันว่าเป็นแสงอะไรนะครับอาจจะเป็นแสงเลเซอร์แต่ก็ไม่ทราบแหล่งที่มาของมันนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ34วินาทีก่อนที่เครื่องบินนั้นจะกระแทกกับพื้น และนี่ก็ยังไม่มีใครตอบได้ว่านี่เป็นสาเหตุจริงหรือเปล่านะครับอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าบนเครื่องบินลำนั้นขณะที่ลงจอดเนี่ยก็มีนักบิน2คนที่จะเกี่ยวข้องกับการนำเครื่องบินลงล่ะ คนแรกก็คือนักบินที่ขับเครื่องบินโดยตรงอยู่ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น flying pilot คือคนขับเครื่องบิน
ครับ
อีกคนหนึ่งก็เป็นคล้ายๆเป็นครูฝึกนะก็เป็น
ครับ
instructor pilot เนี่ยซึ่งเป็นควบคุมเนี่ยคำถามก็คือว่า2คนนี้ทำงานด้วยกันร่วมกันมากน้อยแค่ไหนในขณะนั้น นะครับ
คือครูเนี่ยที่นั่งประกบกับ flying pilot คือคนที่เอาเครื่องลงเนี่ยก็ มาอยู่ flight นี้เป็นครั้งแรกหมายถึงว่าการลงซานฟรานซิสโกเป็นครั้งแรก
ใช่ ทำหน้าที่เป็นครูฝึก <laughs> ในสถานการณ์แบบนั้นเป็นครั้งแรก
นั่นฉะนั้นใหม่ทั้งคู่ ทั้งคนที่เอาเครื่องลงกับทั้งครูฝึกที่นั่งอยู่ข้างๆด้วย ผมก็เชื่อว่าผู้โดยสารจำนวนไม่น้อยเนี่ยจะต้องมองว่าเอ๊ะอย่างนี้มันไม่ได้นี่เอเชียน่าทำไมจึงยอมให้คนใหม่สองคนมาอยู่ใน cockpit อยู่ในห้องนักบินพร้อมๆกันได้เช่นนั้นอย่างน้อยที่สุดมันต้องมีคนหนึ่งที่มีประสบการณ์มากกว่าอีกคนหนึ่งมันถึงจะเรียกว่าเป็นการประกบคู่ที่ถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับคือประเด็นสำคัญก็คือว่าจากการสอบสวนเนี่ยก็พบว่าเครื่องบินลำนี้ตอนที่จะลงจอดเนี่ยมันบินต่ำกว่าที่ควรจะเป็นแต่กว่าที่นักบินจะรู้ว่าต่ำเกินไปเนี่ยมันก็สายไปซะละ ตอนนั้นประมาณ200ฟุตนะครับอยู่เหนือสนามบินเนี่ยซึ่งก็ถือว่าต่ำละ เพราะว่าข้อมูลที่ได้มาจากการสอบสวนก็คือว่าเมื่อรู้ว่าต่ำแล้วเนี่ยกัปตันก็พยายามจะเอาเครื่องบินขึ้นคือหมายความจะล้มเลิกการที่จะลงจอดแล้วครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็ช้าไปแล้วเพราะเครื่องบินมันต่ำมากนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีคำถามว่า ระหว่างนักบิน2คนเนี่ยที่เป็นครูฝึกคนหนึ่งแล้วก็เป็นนักบินจริงๆคนหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นมือใหม่กับ Boeing 777 เนี่ย
ครับ
เขาทำงานร่วมกันแค่ไหนอย่างที่เรารายงานไปเมื่อ2วันก่อนว่าใน ห้องนักบินเนี่ยมันจะมีวัฒนธรรมการทำงานที่แตกต่างกันไป
ครับอืม
เป็นไปได้ไหมมันมีความเกรงใจกัน
อืม
ระหว่างครูฝึกระหว่างนักบินกับนักบินครูฝึกเนี่ย
ครับ
ว่าไม่อยากจะสั่งกันเพราะ
อืม
เขามีถามว่ามันเป็น Korean culture หรือเปล่า <laughs> มีการตั้งคำถามว่าเป็นเกรงใจกันหรือเปล่าซึ่งมันทำให้
เกรงใจกันเหรอ เออ
การทำงานครั้งนั้นเนี่ยมันก็ขาดการตรวจสอบนะครับทั้งที่ครูฝึกมีหน้าที่ต้องบอกใช่ไหม
อืม ครับ
เป็นคนคุมจริงๆใช่ไหมแต่ว่าเผอิญจะเป็นมือใหม่ก็ได้เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทำหน้าที่ครูฝึก ในการเอาเครื่องบินลงเครื่องบินรุ่นนี้แหละลงที่สนามบินซานฟรานซิสโกแหละครับ
อืม ครับ
นี่ก็เป็นคำถามที่ส่วนหนึ่งของคำถามหลายๆคำถามครับที่ ใน 3-4 วันข้างหน้าก็คงจะมีความกระจ่างมากขึ้นนะครับ
วันก่อนผมฟังวิทยุมีสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินถามว่า เวลาคุณขึ้นเครื่องบินเนี่ย ทำยังไงเนี่ยโอกาสที่คุณจะรอดถ้าเครื่องบินเกิดอุบัติเหตุเนี่ยต้องทำตัวยังไงบ้าง
ครับ
เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าคุณนั่ง อยู่ท้ายเครื่องบินโอกาสรอดมีสูงกว่านั่งอยู่ข้างหน้า ถ้าคุณซื้อตั๋ว economy เนี่ยซื้อตั๋วถูกที่สุดแล้วไปนั่งข้างหลังๆเนี่ยต่อไปนี้อย่าเสียใจนะว่าเอ๊ะทำไมเขาให้คุณไปนั่งท้ายๆแต่นั่งท้ายๆปกติมันจะสั่นมากกว่าปกติเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยเวลาโดน
ครับ ครับ ต้นลมนะครับ
ลมเนี่ยมันจะไปสั่นอยู่ตรงปลายหรือว่าตรงหางเครื่องใช่ไหมครับ
ครับ
คุณต้องถือว่าคุณโชคดีเลยเพราะว่าเขาประเมินมาแล้วล่ะจากสถิติของอุบัติเหตุทั้งหลายคนที่นั่งอยู่ในชั้น business เนี่ยหรือชั้น first class ข้างหน้าเนี่ยถ้าเครื่องบินตกเนี่ยโอกาสตายมีมากกว่าคนนั่งอยู่ท้ายๆนะ
ครับ แต่ลำนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าส่วนที่ถูกกระแทกแล้วก็แยกออกไปเป็นส่วนท้าย
ไม่เพราะว่ามันไปกระแทกกำแพงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ปกติหมายถึงว่าถ้าเครื่องบินร่อนลงแล้วมันอุบัติเหตุเนี่ยมันจะ กระแทกไอ้ตรงลำตรงกลางลำก่อนหรือหัวเครื่องบินก่อน
ครับ
ตรงท้ายเนี่ยมันจะมาโดนแรงกระแทกทีหลัง สองก็แนะนำอย่างนี้ว่านั่ง อยู่ ตรง ปลาย ข้างหลังของปีก
ครับ
ปลอดภัยกว่านั่งข้างหน้าของปีกเครื่องบิน สามถ้าคุณนั่งใกล้กับทางออก exit
ครับ
มีโอกาสรอดมากกว่าคนที่นั่งอยู่ไม่อยู่ตรงใกล้ exit ทางออกซึ่งก็ชัดเจนนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเรื่องเนี่ยประตูมันเปิดก่อนคุณเรียกไปได้
ครับ
และถ้าคุณนั่งอยู่ตรงที่นั่งริมทางเดินอะ ที่เดไออะนะครับไม่ใช่ตรง
ครับ ตรงริมหน้าต่างหรือตรงกลาง
ริมหน้าต่างหรือตรงกลางนะ
ครับ
โอกาสที่คุณรอดมีสูงกว่าเพราะคุณหนีได้ทันมากกว่า
ใช่ครับมันก็มีสถิติที่คนพยายามจะรวบรวมเพื่อจะอธิบายนะครับว่าโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์กับใครที่เป็นผู้โดยสารเนี่ยมันเกิดขึ้นจุดไหนมากกว่าจุดไหนนะครับก็ต้องดูกันต่อไป
ครับ
คุณสุวิชัยครับในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคำถาม
ครับ
ใหญ่มากเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยมันจะได้รับผลกระทบแค่ไหนจากกรณีของนายเอ็ดเวิร์ดสโนเดน
ครับ
นะครับอดีตเจ้าหน้าที่ CIA ที่หนีไปฮ่องกงจำได้ใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ
ทางการจีนก็ไม่ฟังเสียงอเมริกาแล้วก็ปล่อยให้สโนเดนออกจากฮ่องกงไปอยู่ที่ มอสโกตอนนี้นะครับซึ่งหลายคนก็คาดการณ์ว่ามันคงทำให้ความพยายามของสองมหาอำนาจนี่มันคงไม่ง่ายแล้วในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีเหมือนที่อยากให้เป็นนะครับ
ครับ สโนเดนให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับ Guardian นะครับยืนยันว่าเขาไม่ได้ให้ข้อมูลลับกับจีนหรือรัสเซีย
ครับ
เพราะว่า New York Times ไปลงเมื่อสัก 2-3 วันก่อนว่า เจ้าหน้าที่จีนเนี่ย ไปเอาแล็ปท็อปของสโนเดนแล้วก็ เอาข้อมูลออกมาหมดเลยดูดข้อมูลออกจาก
ใช่ครับ <laughs>
แล็ปท็อปของสโนเดนหมดที่ฮ่องกงนะ
ครับ
มีเจ้าหน้าที่จีนเนี่ยดูดออกหมดแล้วก็สโนเดนยอมไม่ทำสโนเดนก็
ปฏิเสธว่าไม่
บอกโอ๊ยไม่มีผมไม่เคยให้ข่าวกรองที่ผมได้ระหว่างทำงานกับ NSA หรือสำนักความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยให้กับจีนหรือรัสเซียอย่างที่กล่าวหาผม เพราะว่าถ้ายอมรับเนี่ย ถ้าขึ้นศาลโดนจับขึ้นศาลจะหนักกว่านี้นะครับ
ใช่ครับ
นอกจากเปิดเผยความลับแล้วยังเอาความลับไปให้กับประเทศอื่นด้วยเนี่ย
โอ้นี่โดนหนักแน่เลยนะครับแต่ที่
หนักเลยครับแล้วตกลงเขาจะไป ลี้ภัยที่ไหน
ตอนนี้ เขามีเขาขอที่เป็นทางการที่ขอไปแล้วคือเวเนซุเอลานะครับแต่แน่ๆที่นายสโนเดนเนี่ยพูดกับสื่อมวลชนก็คือเขาเปิดเผยว่า
เวเนซุเอลา
หน่วยสืบราชการลับของอเมริกาเนี่ยเข้าไปล้วงความลับในฮ่องกง
อืม
แล้วก็เป้าหมายที่เป็นของประเทศจีนด้วย
ใช่
ตรงนี้แหละที่มันคงทำให้ อเมริกากับจีนเนี่ยคงจะมองตากันไม่ค่อยสนิทมากนักนะครับ
เอาแล้วก็เจรจากัน ในประจำปีไม่ใช่เหรอที่จีนกับสหรัฐ
นี่ก็เริ่มเจรจามา2 วันแล้วนี่ก็เป็นการพบปะกันเป็นพูดคุยประจำปี
ครับ
เป็นระดับสูงมากนะระดับสูงระหว่าง2ประเทศนี้
อืม
และแน่นอนอเมริกาก่อนที่จะมีเรื่องของสโนเดนเนี่ยอเมริกาก็แหมกะเวทีนี้แหละน่าจะต้องเล่นจีนให้หนักหน่อย
ครับ ใช่ครับ
ที่จะกล่าวหาจีนแล้วก็ให้จีนให้คำมั่นสัญญาว่าจะลดเรื่องของการเข้ามาล้วงข้อมูล ทางด้านฐานข้อมูลทางคอมพิวเตอร์นะครับทางด้านไซเบอร์ทั้งหลายเนี่ยแต่พอมีเรื่องของสโนเดนเกิดขึ้นมาเนี่ย ก็ข่าวจากวอชิงตันก็บอกว่ามันทำให้อำนาจต่อรองอเมริกานี่มันน้อยลงนะ
โอ้ชัดเจน
ใช่ไหมครับ
เพราะว่าจีนก็บอกได้เลยว่านี่ไงสโนเดนมีเป็นพยานของพวกเราว่าคุณนั่นแหละเป็นคนมาแอบล้วงความลับมาแฮก ข้อมูลของเราที่คุณชี้นิ้วกล่าวหาเราให้ทั้งโลกฟ้องทั้งโลกว่าเราเป็นคนขโมยความลับคุณด้วยไปโจมตีไซเบอร์คุณเนี่ยมันกลับกันนะคุณนั่นแหละเป็นคนกระทำต่อเราไม่ใช่เรากระทำต่อคุณ การเจรจารอบนี้ผมว่าเรื่องนี้สหรัฐจะพยายามเลี่ยงไปพูดเรื่องอื่นมากกว่าละมั้ง
<laughs> ใช่ครับ
เช่นเรื่องเศรษฐกิจ เรื่อง ความมั่นคงเรื่องเอเชีย แล้วก็เรื่องการค้าการขายมากกว่ากระมังครับ
ใช่ครับเพราะปกติเวทีนี้ก็เป็นการพูดคุยถึงเรื่องความร่วมมือทางด้านการค้าเรื่องการเงิน
อือฮึ
เรื่องพลังงานด้วยกันนะครับแต่ว่าอเมริกาก็พยายามโยงเรื่องข้อกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องของการล้วงความลับนะครับ
ครับ
ให้มาเกี่ยวข้องกับการค้าได้นะครับคือทางน้ำเสียงของอเมริกาเนี่ยเขาก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์
อืม
คือก่อนหน้านี้เขากะว่าจะเล่นจีนเต็มที่ในเรื่องของการล้วงความลับทางด้านคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับแต่ว่ามาเที่ยวนี้เนี่ย น้ำเสียงคือทำนองว่าไอ้การที่รัฐบาลในโลกเนี่ยต่างๆประเทศต่างๆในโลกนี่นะ
ครับ
ล้วงความลับจากกันและกันเนี่ยเรื่องธรรมดาเพราะว่าเป็นเรื่องของแหมทุกคนก็ต้องสืบข้อมูลจากฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้ามันถึงขั้นที่ไปล้วงความลับทางการค้านี่สิ
อืม
มันถือว่ามันผิดกติกาเพราะว่ามันเป็นการสร้างความได้เปรียบทางด้านการค้า ที่ไม่เป็นธรรมมาก
แปลว่าขโมยความลับทางความมั่นคงนี่ไม่เป็นไรแต่ถ้าขโมยความลับทางการค้านี่แย่กว่าเหรอ
เขาพยายามที่จะให้ประเด็นออกมาอย่างนั้นไง
เพราะว่าต้องพลิกละเพราะว่าสหรัฐเสียท่าละ
<laughs> จำผิดแล้ว ใช่ครับ
ก็นี่ไงก็เขาก็ รัฐมนตรีคลังคนใหม่อ่ะจาคอบลิว ก็บอกว่าจีนเนี่ยควรจะทำตามคำมั่นสัญญานะจะเปิดเศรษฐกิจให้กว้างเพื่อให้มีการแข่งขัน และจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนที่ยืดหยุ่นมากขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ยืดหยุ่นมากขึ้น นายลิวเนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยเรียกร้องให้จีนเนี่ย พยายามที่จะทำตาม ข้อผูกพันสำคัญ ที่จะทำให้เกิด การเติบโตทางเศรษฐกิจที่ได้ดุลและก็ยั่งยืนนะครับแล้วก็บอกสำคัญมากนะ ที่จีนจะต้องประสบความสำเร็จเพราะว่าถ้าจีนสำเร็จเนี่ยโลกก็ไปได้ดี
ครับ
ก็ ชื่นชมบ้างแล้วก็ ตบหลังตบไหล่เสร็จแล้วก็ตบหัวด้วย <laughs> ครับ
แต่ว่าเสียงที่ดุดันเนี่ยก็มาจากรองประธานาธิบดีโจเซฟไบเดน
ครับ
นะครับที่ก็ยังเอาเรื่องของประเด็น cyber hacking เนี่ยแต่น้ำหนักก็จะไปอยู่ที่การแฮกที่มันจะไปเกี่ยวข้องกับความลับทางด้านการค้าความลับทางด้านเทคโนโลยีเสียมากกว่านะครับเพราะว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่
อืม
อเมริกาก็พยายามพูดมาตลอดว่าจีนเนี่ยใช้การ hacking เพื่อที่จะไปสืบ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีของอเมริกันนะครับก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ว่ามีการกล่าวหาจีนอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับว่ารัฐบาลจีนเนี่ยอยู่เบื้องหลังความพยายามในการที่จะไปแฮ็กข้อมูลของบริษัท ที่ผลิตอาวุธผลิตเครื่องบินนะครับหรือผลิต
อืม
อุปกรณ์ที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเพื่อที่จะล้วงความลับทางการค้าของสหรัฐนี่คือประเด็นที่แน่นอนว่าทางอเมริกาก็คงพยายามที่จะหยิบขึ้นมาพูดมากเป็นพิเศษในการพูดคุยประจำปีระหว่างสองประเทศนี้แหละนะครับ
คือพูดคุยครั้งนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าระดับนำเกี่ยวกับทางเศรษฐกิจเนี่ย แล้วก็นักการทูตทั้งสองฝ่ายก็เปลี่ยนหมดเลยนะหน้าใหม่เกือบหมดเลยนะครับก็ทำให้ต่างคนต่างต้องมาทำความรู้จักกันใหม่เพราะว่า
ครับ
สีจิ้นผิงก็เพิ่งขึ้นมา โอบามาก็เป็นสมัยที่สองก็เปลี่ยนทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทั้งการค้าทั้งจีนก็มีหน้าตาใหม่ ฉะนั้นก็ มีการ จับคู่กัน โดยที่ว่าคณะผู้แทนของทั้งสองฝ่ายเนี่ย มีตัวแทนจากหน่วยราชการสหรัฐ 14 หน่วย ของจีนนี่ 16 หน่วย
ครับ
แล้วก็ได้พบกันเป็นครั้งแรกด้วยนะสีหน้าท่าทางเนี่ยเพิ่งจะไม้จับมือแล้วก็แลกนามบัตรกันเป็นครั้งแรกด้วยครับ
ใช่ครับคือดูถ้าดูจากบรรยากาศดูจากข่าวคราวที่ออกมาเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่า จีนขณะนี้เนี่ย ในเรื่องของการพูดจาหรือการเจรจากับอเมริกาเนี่ย บทบาทของจีนเขามองตัวเองว่าความเสมอภาคเนี่ยของจีนเนี่ยมันทุกวันนี้มันไม่แพ้ใครแล้วล่ะ
ใช่
ยิ่งถ้าไปดูสื่อมวลชนของจีนที่รายงานการประชุมที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้เนี่ยมันชัดเจนมากว่าจีนเขามองว่า จีนกับอเมริกานี้มันถือว่าไม่มีใครเหนือใครละ เพราะฉะนั้นน้ำเสียงที่ออกมาจากจีนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเชิงที่ยอมหรือว่าขอแต่เป็นเชิงที่บอกว่าเฮ้ยเราต้องมาคุยกัน
ไม่มีละ ไม่มีละแต่ที่น่าสนใจคือจีนก็จะไม่ใช้สไตล์เก่าตอนที่เป็นคอมมิวนิสต์เต็มตัวสมัยเหมาหรือว่าแม้กระทั่งหลังจากนั้นนะครับก่อนเติ้งแล้วก็เหมาแล้วมาถึงหูจินเทาล่าสุดเนี่ย
นะครับ
แต่ก่อนนี้เสียงดุภาษาที่ใช้จะดุดัน
ครับ
คือภาษาพรรคคอมมิวนิสต์อะ
ครับ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยปรับ ใช้ภาษาการทูตสากลมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
คือเท่าเทียมกันมากขึ้น ที่สีจิ้นผิงพูดถึงว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ บอกว่าทั้งสองประเทศเป็นประเทศที่ใหญ่ทั้งโลกเนี่ยเฝ้ามองว่าทั้งสองประเทศจะทำยังไงให้โลกมีความสงบและสามารถทำมาหากินค้าขายกันได้ ฉะนั้นเราต้องมาคบหากัน ในรูปแบบใหม่ไม่ใช่แบบเก่าแบบเก่าจีนก็คงหมายถึงว่าสหรัฐเป็นพระเอกคนเดียว
ใช่ก็นำไปสิผมจะดูทำอะไรได้แล้วก็จะทำใช่ไหมครับ
แต่ว่าจีนพูดใหม่เนี่ยแปลว่าเราเท่าเทียมกันนะมีอะไรคุณกับผมเนี่ยต้องรู้เลยนะว่าเราอยู่ในฐานะ เท่ากันเสมอภาคกันอย่าใช้ภาษาข่มขู่เรา
ใช่
อย่า ชี้นิ้วมาด่าเราข้างเดียว
อืม
นะเช่นบอกว่าไม่ได้นะเรื่องสิทธิมนุษยชน เรื่องอัตราแลกเปลี่ยน จีนไม่พอใจละ
คือทุกวันนี้จีนในฐานะที่เป็นเศรษฐกิจหนึ่งเนี่ย ขนาดใหญ่อันดับ2ของโลกนะ
ครับ
เป็นรองอเมริกาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์กันว่าอีกสัก15ปีเป็นอย่างมาก เผลอๆจีนแซงหน้าอเมริกาละ
ครับ
ในฐานะเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะเพราะฉะนั้นจีนก็มีสิทธิ์มองว่าตัวเองเป็นมหาอำนาจแล้วตอนนี้
ครับ ถึงแม้จีนจะไม่ใช้คำนั้น
นะ ไม่เคยใช้คำนี้นะครับ
จีนจะหลีกเลี่ยงคำว่า superpower แล้วบอกโอ้เรายังเป็นประเทศพัฒนาอยู่เรายังมีความยากจนอยู่เราไม่ใช่มหาอำนาจแต่ในพฤติกรรมเนี่ยหลายประเทศก็มองว่าจีนกำลังทำตัวเป็น
ใช่
superpower
ใช่ครับ
โดยเฉพาะญี่ปุ่นนะ ล่าสุดผมเชื่อว่าการเจอกันระหว่างสหรัฐกับจีนครั้งนี้ก็จะพูดถึงญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นเพิ่งออกสมุดปกขาวความมั่นคงออกมาเมื่อ2 วันก่อนบอกว่า จีน ใช้กำลังในการพยายามรักษาสถานภาพตัวเอง ใช้คำแรงเลยนะ
ครับ
ใช้คำว่า use force
อืม
to maintain the status quo ซึ่งจีนก็ตอบโต้ทันทีเหมือนกันบอกจีนไม่เคยใช้กำลัง สิ่งที่จีนทำคือปกป้องสิทธิของตนเองเท่านั้นก็คือในทะเลนั่นแหละ
ครับ
ทะเลจีนตะวันออกนั่นแหละ ภาษาสมุดปกขาวของญี่ปุ่นภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะเนี่ยแรงกว่าที่ผ่านมาทุกครั้งครับ
ครับ
ผมก็คิดว่า ฝ่ายสหรัฐก็ต้องถามจีนแล้วว่าเป็นไงคุณกับญี่ปุ่นเนี่ยทำเมื่อไหร่จะ พูดจากันให้รู้เรื่องอ่ะ
ครับคือจีนเองก็คงจะ ต้องการให้มีภาพของตัวเองว่าเป็น โอเคละเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีบทบาทในเชิงส่งเสริมสันติภาพในโลกนี้
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าการที่จีนเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจขนาดนี้นะครับมีกองทัพที่เกรียงไกรขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าจีนก็ต้องรู้ว่าภาพของตัวเองในโลกนี้เป็นยังไง เพราะฉะนั้นการพูดคุยกับอเมริกาเนี่ยจีนต้องการให้ภาพที่ออกมานี่มันเหมือนว่าสอง
ใช่
ยักษ์ใหญ่ คือจีนไม่ใช่กับยักษ์ใหญ่ก็จริงแต่ว่าคนก็จะมองว่าเนี่ยคือสองประเทศที่มีความเท่าเทียมกันนี่พูดคุยกันนะครับ
อืม อืม
ซึ่งมันจะชัดมากถ้าเราไปดูสื่อมวลชนที่เป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลจีนทั้งจีนภาษาจีนทั้งภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ
บทวิเคราะห์การพาดหัวข่าวเนี่ยมันแตกต่างจากเมื่อก่อนนี้เยอะมากเลยเมื่อก่อนนี้อาจจะเป็นอย่างที่คุณใจบอกไงว่าภาษาที่ใช้เป็นภาษาคอมมิวนิสต์มันจะเป็นภาษาที
อืม อืมอืมอืม่
มันจะคร่ำครวญเป็นภาษาที่มันกล่าวหาแต่นี่มันเหมือนภาษาของคนที่มีความมั่นใจตัวเอง
ครับ มั่นใจและก็ต่อรองได้และก็ไม่ ดุดันเกินเหตุใช้เหตุใช้ผล ซึ่งผมว่าได้ผลนะเพราะว่าจีนรู้เลยว่าถ้าไปพูดจาแบบเก่าเนี่ยคนก็จะมองอ้าวอีกแล้วเช่นพอมีเรื่องอะไรก็เรียกทูตของประเทศนั้นมาแล้วก็ยื่นคำขาดแล้วก็ไม่พูดจาด้วยแล้วก็บอยคอตไม่เสวนาไม่จับไม้จับมือด้วยแต่ตอนนี้จีนปรับวิธีการ
ครับ
ในระดับสากลเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากเลยครับ
ครับเอาละครับเวลาสำหรับวันนี้หมดลงแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
ทุกหยดซ่า โซดาสิงห์ เฟลเม็กซ์ ACOD ใหม่ชนิดเม็ดฟู่ ง่ายวันละ 1 เม็ด
บัค1113 สอบถามหมายเลขโทรศัพท์ทุกประเภทโทร 1113 เบอร์เดียวรู้ครบ